Room 99
ทำไมบวกไปเยอะจังคืออะไร
บวก ก็ Room 99 รวมกันเกือบ100ไง
แรง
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 แรงเวอร์
เหมือนว่าจะเกินนะ
แรง แรงกว่า
แหมเล่นกันต่อ
แต่ฟินปะล่ะฟินปะล่ะ
เออา
รูมตัวที่นายรวมกันเกือบร้อยส่วนพวกที่ออกมาร้องนี่คือญาติของณเดชน์ ชื่อว่า
ส่งเดชหรือเปล่า จะพูดอะไรเนี่ย พูดส่ง
เออ
เคชี่เบาๆลูกเคชี่
ไม่ใช่
แล้วทำไมต้องเดินมา
พูดเลยว่าเบาไม่ได้เพราะคุณครูแรงมาก
อะไรที่ว่าแรงบอกมาก่อน
จัดมาปุ๊บโอ้โห
วันนี้
อะไรเหรอ
จะสาดเสียงบ้างล่ะใบเตยก็ใบเตยเถอะจ้า โอ้โห
มันแน่นอก
อย่านะเดี๋ยวเขาคิดลิขสิทธิ์
อย่า
นานข้างหลังบิวจ้า
ข้างหลังมาแล้วข้างหลังมาแล้วข้างหลังบิว
พร้อมตลอดข้างหลัง ไปเป็น
คุก คุก ประธานโทษเราไม่ได้ขอลิขสิทธิ์ฉะนั้น
ใครที่ถ่ายคลิปไว้ลบออกก่อนนะ อย่าเพิ่งโพสต์ใจเย็นๆ
อย่าเพิ่งโพสต์ใจเย็นๆแต่เราทวิตได้นะฮะทวิตกันไปเรื่อยๆตอนนี้ไฟแยงเข้าตามาก
ไม่ใช่มันไม่เห็นหน้าทุกคนไง
แต่ ใช่ไหมเห็นปะเห็นหน้าทุกคนไหมลูกลองมองดีๆ
เห็นแล้วเห็นแล้ว
ไม่เห็นมองดีๆไม่เห็นว่าลูกเห็นไหม
อย่าทำอย่างนี้
เห็นไหม
เห็นแล้วนี่ไงฉันเห็นชัดเลย
เรามาด้วยกัน
อ๋อเหรอ
เห็นชัดไหม
กลับมาที่เดิมดีกว่ากลับมาที่เดิม
กลับไปที่เดิมกลับไป
เฮ้ยตื่นเต้นไม่หาย
เขาไม่เห็น
กลับไป
เลยอ่ะ
เดี๋ยวเขาไม่เห็น
อร่อยเรา
พอทีข้างหน้าเวทีแล้วเรามาด้วยกันเรามาด้วยกันพอทีหลังเวทีไม่เห็นเป็นอย่างนี้เลย
ฉันอยากจะเอาขาไม้ฟาดใส่
เนี่ย เดี๋ยวถ้าถือไม้เน็ตยังไงลูก
อะไรเหรอ
หนูช้อนอะไรเหรอลูก นับลูกแลดูหิวนะ
ไม่ได้คิดอะไรเลยจริงๆทุกคนอย่าเพิ่งคิดตามครูกองมันไม่ดี ค่ะ
ไว้ก็ยิ้มอย่างเดียว
อย่าเพิ่ง
ฮะ
เราจะเลื่อยเปื่อยไปอย่างนี้ใช่ไหม
เดี๋ยวคุณก็บอกนี่จริงๆแล้วคอนเสิร์ตนี้ก็บอกแล้ว
เราพอไหม
romantic comedy
ค่ะ
ใช่ไหมครับทั้งคอนเสิร์ตโรแมนติกมีอยู่แค่คู่ครูปุ้มกับพี่โอม
ใช่
เอา
เรายืนเบี้ยวเลยเดี๋ยวมานิดนึง
เรายืนเบี้ยว
นะ
โอเคค่ะ
จะไม่นี่พูดถึงนะโรแมนติกใช่ไหม
ตรงนี้นะจุดนี้คือจุด center
โรแมนติก
ก็บอกแล้วว่าพี่โอมเขาเป็นแขกรับเชิญที่โรแมนติก
เป็นแขกรับเชิญของครูปุ้ม
ออกมามันก็ต้องโรแมนติกตามธีมใช่ไหม
บาย
แม่
หนังสือ
เฮ้ยดูเท้าก่อนเรียวใช่ไหมคะแม่ เรียวหรือเปล่า
แหมก็เรียวเหมือนคู่แกแล้วแหละ
หลายทีแล้วนะ
เน่
ใช่
จะบอกให้จริง
จริง
ไม่น่าพูดเลย
พูดถึงนะถ้าไม่ให้ครูเนี่ยไปฟินคู่พี่โอมได้ไงอ่ะเพราะว่าจะให้ดิฉันฟินกับใครล่ะคะ แถวเนี้ย
ไม่ตอนแรกก็ร้องมาด้วยกันทำท่าจะฟินปั๊บ
ตอนแรก จะฟินแล้วก็
เอ้า
รู้สึกไฟดูดเบาๆส่วนจะให้ฟินกับเคเหรอ
สะบัดแทบไม่
ก็ไม่ใช่
ทำไมพี่เคออกจะหล่อมากแม่
ครูก้องเรารู้แล้ว
เคเนี่ยเดี๋ยวอย่าพึ่ง เคเนี่ยหล่อมากแมนใช่ไหม
ค่ะ
ก่อนเข้าบ้านเนี่ยครูก็คิดอย่างนั้นลูก
พี่เคเพิ่งพูดอย่าเพิ่งพูดนะแล้วตอนนี้เหรอคะแม่
นางสวย
ไม่รู้หรอกช่างทำผมที่นี่บอกว่าน้องคนนี้รบกวนด้วยนะครับไม่ต้องมาแต่งแล้วครับผม เข้าห้องแต่งหน้าปุ๊บอ้าวก็เต็มแน่นเลย
แม่นั่น
ทั้งหน้าและหัวเลย
นางทำมาจากบ้าน
จะยอมได้ไงแต่ละคนเนี่ยเบาซะที่ไหนล่ะน่ะ
อะไรล่ะ
อะไร
ชุดเรือมั้งล่ะ ขนนกมั้งล่ะ
ทำไมล่ะ
สูตรโบไทยมั้งล่ะ
อะไรฉันก็นี่ก็เด็กเสิร์ฟธรรมดานี่เองดูดี เป็นคนจัดคอนเสิร์ตที่งบน้อยที่สุดแล้ว ดูสิเห็นไหม
มาน้อยนะ
มาน้อยไม่เป็นไร
แต่หน้าแน่นโอเค
มาแน่นได้อยู่
ได้ไหม
เดี๋ยวเมื่อกี้ยังพูดไม่จบนะเรื่องฟินอ่ะ
อ่า
ส่วนอีกคนหนึ่งที่เหลือเนี่ยจะให้ฟินน้องไบรท์เหรอคะ
ทำไมอ่ะ
อ๋อ
ไม่ได้อ่ะ
เพราะว่า
ลูกสาวเขาจอง
แม่ควรจะอยู่ แม่ควรจะเข้าข้างหนูบ้าง หนูโดนกัด
เนี่ยแหละเข้าข้าง
หนูพรุนหมดแล้วตอนนี้
แล้วไปก็ลูกชายกูกุ้มนะ
ก็ลูกชายก็ต้องอยู่คู่ลูกสาว
อะไรเธอเป็นลูกชาย
อะไรเธอผักอะไรหา
นี่พอ
ไม่ฟังก่อนทุกคนฟังนะ
ทำไม
แรกๆไม่เคยผลักเลยนะจะบอก
ลูกแม่จะบอกให้
ทำไมแม่
1 ปีผ่านไปก็เป็นอย่างนี้ ไม่เชื่อถามคนแถวนี้ดูลูก เมื่อก่อนนะมาใกล้ๆเองมาใกล้ๆเดี๋ยวนี้นะ เฮ้ย ร้อน
โอ้ พูดเกรงใจหน้าบ้าง พูดสวนกันโอ้โห
จริงป่ะเอามาสวัสดีครับ
ในมาเอามาสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
มาบอกไม่เป็นไรเดี๋ยวมาเคลียร์เองหลังเวที มากับป้าหรือเปล่า เอามาคนเดียวนะ
เมื่อกี้พูดถึงเรื่องอะไรกันอยู่นะ
เอาจะเข้าสคริปต์ไม่ถูกเลย
คือคุณแม่มีคู่ฟินแล้วครูก้องก็มีเหมือนกันเข้ามาแนว
มีเหมือนกัน
แล้วครูก้องจะมาแนวไหน อย่างหนูว่าเปลี่ยนหน้าครูก้องขายได้แต่ตลก
ปากคอล้อลาย
นี่คิดดูเพลงแรกฉันมาฉันอยากซีเรียสมาก พยายามที่หนึ่งก็เล่นเปียโน อีนี้ก็ทำสมาธิอย่างดี ขำทำไม
เห็นไหม
กำลังจะแบบกำลังจะแบบ พอทำได้ใช่
คือจะบอกว่าหน้า
ประธานโทษหน้าฉันมันมีโจ๊กเกอร์อยู่เหรอ ไม่เข้าใจเลยจริงๆแค่วันนี้มันทุกอย่างมันตึงไปหมดแค่นั้นเอง
เข้าใจ
เพราะว่า
ดูสิตึงเปี้ยเลยเห็นไหม
เมื่อกี้ไม่ใช่เมื่อกี้หลังเวทีบอกให้เขาขยับเสื้อใช่ไหมทำไมอ่ะลองเขมวดิ
ใช่
เขมวโอเค1
เอาข้าแมว
2 3
แฮ่
ดูสิ
น่ากลัว งบน้อยก็อย่างนี้แหละค่ะท่านผู้ชม
ต้องคิด พออีกแล้ว
หมดไปกับอะไรก็ไม่รู้นะ
อย่าเพิ่งเพลง
เราอยากขายหน้าตาตัวเองแก่สาธารณชนแบบนี้เลย
ทำไม
เพราะรู้สึกว่าทุกคนไม่เหลืออะไรดีแล้ว
ใช่อยากจะบอกว่าเพลงที่ผ่านๆมามันมีแต่เพลงช้าๆ
อยากเต้นหรือยังคะ
หนูอยากเต้นหนูเตรียมขนมาเต้น
ไม่ได้
เตรียมขนมาเต้นว่ะโอ้โห
เตรียมขนเดี๋ยวรบกวน ลูกถ้าหนูเต้นอย่างนี้ครูมีความรู้สึกว่าไก่มันจะตาย มันจะตายไปทั้งคอกหรือยังไง
ถึงมันจะหล่อแต่มันก็สวยนะ
อ๋อไม่ใช่ไก่นะเขาเรียกว่ารังนกเอ๊ะ
Yeah I love you
รบกวนด้วยมาตั้งแต่เช้ารักแร้จะเหม็นไหม
น้องเดี๋ยว
โอ้โห
ยังได้อยู่
ได้อยู่นะลูก
โอเคพูดถึงอยากได้เพลงเต้น
อยากได้เพลงเต้นอยากเต้นไหมฮะ
อยากเต้นเปล่า อย่าเพิ่งเสียงไม่ดัง
อยากเต้นไหม
เดี๋ยว
นี่คนนี้ชูมือสูงมาก
บอกเลยตรงนี้ข้างหน้านั่งเงียบพอถามอยากเต้นหรือเปล่า
ฮะ
เพราะว่าต้องเรียนให้ทราบด้วยนะฮะข้างหน้าเป็นที่ VIP นะฮะ แล้วท่านเสียแพงมาแล้วรบกวนขยับแข้งขยับขาได้ นะครับขยับได้นะ
ระวังจะเป็นตะคริวนั่งนาน
นั่งนานตอนนี้อัมพาตแล้วนะ
ใช่ โอ๊ย
ตะคริวรับประทานหรือเปล่า
ซีกซ้าย
นะ ซีกซ้ายนะครับ
ใช่ มันต้องบริหารบ้าง
ผมว่าสนุกสนานกันดีกว่านะครับเมื่อกี้แขกรับเชิญครูปุ้มมาแล้ว
นะ
ถูก
เหลือแขกรับเชิญครูกองบ้าง
เฮ้ย
เฮ้ย
อยากรู้แล้ว
ว้าว
จะเป็นใครไปซะไม่ได้นะจ๊ะเดี๋ยวไปดูเอาเองแล้วกัน
งั้นเราไปดีกว่า
ไปดูกันเลย
ไปเหรอ
ไปเถอะไปเถอะ
โอ้อยากเต้นด้วย
Dancer Bye.